ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ มีช่อง PXY Gamer นะครับ วันนี้มาสอนโหลดเกม GTA ออนไลน์เซิร์ฟ Killer นะครับผมตัวเต็มนะครับ ไม่หลุดไม่เด้งนะครับ ไฟล์ที่คุณต้องเตรียมก็มีไฟล์ APK นะครับ APK ตัวไลท์กับตัวเต็มนะครับผม แล้วก็ตัวเข้าออนไลน์นะครับกับ OBB นะครับผม โอเคนะครับ ก็ไปโหลด APK จาก Mega มาก่อน คุณต้องสมัคร Mega ก่อนนะครับ ผมถึงจะโหลดได้นะครับ แล้วตัวเข้าออนไลน์นะครับ แล้วก็ OBB นะครับ ไปดูวิธีการแตกไฟล์กันเลยนะครับ โอเคครับ คุณต้องมีไฟล์ Z เฮ้ยไม่ใช่ ES ไฟล์ด้วยนะครับผมกับ Z Archiver นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเคครับ เข้าไปที่ Z Archiver ก่อนนะครับผม โอเคครับ เข้าไปที่ Mega นะครับ Mega อันนี้นะครับ Mega นะครับผม แล้วเข้าไปที่ Mega Download นะครับ Mega Download แล้วเข้าไปที่ APK ตัวแก้ FPS นะครับ แล้วก็มากดรูปวิวนะครับ หรือรูปดวงตานะครับผม โอเคครับ ก็กดไปอีกทีหนึ่งแล้วครับ แล้วก็มาดูอันแรกนะครับ อันแรกนี้นะครับ แล้วก็มากด Open นะครับ กด Open นะครับ โอเคนะครับ ก็มากดคำว่าติดตั้งนะครับผม โอเคครับ ก็รอมันติดตั้งไปนะครับ สำหรับตัวเกมนี้ก็เป็นตัวเกมเต็มนะครับ คุณควรเตรียม พื้นที่ไว้ประมาณ 2-3 กิกเลยนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นไปนะครับ ก็กดออกมานะครับ แล้วก็มาหน้าแรกนะครับ ผมโหลดมาทาง UC นะครับ มันก็อยู่ใน UC ดาวน์โหลดนะครับ ใครโหลดมาทางโครมก็อยู่ในดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ UC ดาวน์โหลดก็กดเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับ ก็มาที่ Data นะครับ อันนี้นะครับผม นี่นะครับผม แล้วก็กดคำว่า Extract Here หรือแตก เอ้ยไม่ใช่ครับผม ก็กดไปที่ดวงตานะครับ ดวงตา โอเคนะครับ แล้วก็มานี่นะครับ แล้วก็กดจี้นะครับผม แล้วก็กดคำว่า copy นะครับ โอเคครับ ก็มากดไอ้ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็กดตรงนี้นะครับผม โอเคครับ ก็หา Android นะครับ รูปหุ่นยนต์นี่ครับ Android นะครับ แล้วก็กดคำว่า Data นะครับ อันแรกนะครับ แล้วกดวางนะครับ ตรงนี้นะครับผม โอเค มันก็จะทำการวางเลยนะครับผม พูดผิดพูดถูก พูดชื่อไม่ถูกก็ขอโทษด้วยนะครับผม เรียนศัพท์อังกฤษไม่เก่งนะ โอเคครับ ก็เข้าไปที่ UC Download เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ก็มาดูที่ OBB แล้วนะครับ ปึ๊บ กดเข้าไปแล้วก็กด View นะครับ กด View นะครับ ปึ๊บ แล้วก็กดที่ไฟล์นี้ครับ จี้ไปนะครับ แล้วก็กดคำว่า copy เหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ แล้วก็กดตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วกดตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็หาคำว่า Android นะครับ Android โอเคครับ ก็มาดูที่ OBB เรานะครับ OBB เรา แล้วกดคำว่า แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ไปเลยนะครับ โอเคครับ ตรงนี้มันก็จะนานหน่อยนะครับผม อ๋อ โอเคครับ มันก็จะนานหน่อย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับผม เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับผม โอเคนะครับ มันก็เหลืออีกประมาณ 5-4 นะครับผม ก็ขอ ใครมาดูก็ขอหน่อยนะครับ ก็ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปของผมนะครับ ก็สำหรับคนที่ติดตามผมก็ขอขอบคุณครับผม เราจะไปถึง 100 ซับด้วยกันนะครับ โอเคครับ ก็ ทำการวางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับผม โอเคครับ ก็ไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ก็ออกจากแอปนี้ไปเลยนะครับ ก็เข้าไปที่ ES ไฟล์นะครับผม อันนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ไม่ใช่นี้นะครับผม โอเคครับ มันก็จะไปอยู่หน้านี้เลยใช่ไหมครับ กดเข้ามาแล้วก็มาเข้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผม โอเคครับ ก็เลื่อน ลงมานะครับ หาคำว่า Data นะครับ อันนี้ไม่ใช่ Android นะครับ Android พูดผิด Android นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เข้าไปที่ Data อันแรกนะครับผม โอเคครับ ก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีคำว่า com.rockstar game นะครับผม หรือเกม GTA ของเรานั่นเองนะครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็กดตรงนี้นะครับ ไฟล์นะครับ โอเคครับ ก็กด save ตรงนี้นะครับผม โอเค ก็จะเห็นไอ้ตรงเหลืองๆตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วกดคำว่าเวลานี้เท่านั้นนะครับผม ก็กดไปเลยนะครับ โอเคครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็มาดูอันที่ 7 นี่นะครับ อันที่ 7 โอเคครับ ก็มากดคำว่าแก้ไขนะครับ แก้ไขนะ ถ้าไม่กดแก้ไขมันจะใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็มานี่นะ นี่ลบตรงข้างหน้านี่นะครับ ดอกจันลบออกเลยนะครับ หน้าตัว N เนี่ยนะครับ โอเคครับ ก็มาลบชื่อตรงนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็ตั้งชื่ออะไรของเราก็ได้ครับ ปีเตอร์แพนนี้นะครับผม ผมพูดเล่นนะ เราตั้งว่าครีมนะครับ KIM ครีมนะครับ เคครีม 1 2 3 4 นะครับ อย่างนี้นะครับผม โอเคนะ หรือ ตั้งเป็นครีม 05 ไปเลยก็ได้นะ 05 ไปเลย <laughs> แล้วกด บันทึกนะครับ กดบันทึกแล้วใช่ไหมครับ ก็กดออกไปเลยนะครับ แล้วก็ไปเข้าตัวเกมเลยนะครับ นี่ครับตัวเกม ก็กดเข้าไปเลยนะครับผม โอเคครับ ก็กดเข้ามาแล้วนะครับผม ก็รอมาสักครู่นะครับผม โอเคครับก็มากดไอ้ตรงเทาๆนี้นะครับผมก็กดไปเลย โอเคครับก็มากดไอ้ตรงนี้นะครับอันนี้จะเล่นเนื้อเรื่องนะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องอันนี้จะไปเล่นกับคนอื่นนะครับออนไลน์นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ เซิร์ฟนี้ก็จะมีแฟนเพจด้วยนะครับไปติดตามแฟนเพจเขาด้วยเลยครับ คลิปนี้อาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะครับผมเป็นคนลิ้นไก่สั้นนะครับผม โอเคครับมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับผม ก็รอมาสักครู่นะครับผม เดี๋ยวมันจะให้เราสมัครนะครับหรือล็อกอินเข้านี่นะครับสมัครนะครับก็กดมาที่ตรงนี้นะครับปึ๊บแล้วเราจะใส่อะไรก็ได้ครับรหัสผ่านเราผมจะใส่ 1 2 3 4 ก็ได้นะครับผมแล้วก็กดสมัครสมาชิกนะครับ แล้วกด 1 2 3 4 นะครับผมก็นี่นะครับ จะเข้ามาตัวเกมนะครับนี่ก็จะมันจะให้สมัครนะครับก็กดชายไปนะครับผมเป็นเพศชายนะครับก็กด อายุเท่าไหร่ก็ได้ครับ100 ปีก็ได้โอ้ผมพูดเล่นนะครับผมก็กดอายุ18นะครับ โอเคครับก็เกิดเมืองไหนอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นเมืองที่2ครับอันแรกอันนี้น่าจะเป็นเมืองที่3ครับอันที่2อันนี้น่าจะเป็นเมืองแรกนะครับอันนี้เมืองที่2นะครับอันแรก งั้นผมไปเกิดเมืองที่1ดีกว่าครับ ลอสซันโตสนะครับ นี่ครับผมนี่นะครับผมมันก็จะเดินแอคหล่อนะครับ นี่ใครก็ไม่รู้นะครับ แม่เพื่อน นี่นะครับผมก็กดเข้ามาแล้ว ก็จะมีอีปงอีป๊อปจักรยานนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนหางานนะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาแนะนำงานครับคลิปนี้สอนหางานไปก่อนนะครับ ก็มากดตรงนี้นะครับกดตรงนี้ไปเลยนะครับกดไปนะครับ แล้วก็เข้ามาที่อันนี้นะครับอันนี้นะครับ ปึ๊บแล้วกด slash กด slash ไปเลย GPS นี่ครับปึ๊บ เอ้าไม่ขึ้นนะ slash G GPS ปึ๊บ slash GPS มันไม่เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาสอนใหม่นะครับคลิปนี้ก็ ลงตัวเกมไปก่อนนะครับผมโอเคครับนี่ โอเคครับจะมาสอนอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบรถตู้ไอ้ตรงนี้ใช่ไหมมันจอดอยู่นะ มันทำได้นะครับนี่ดูครับนี่ขึ้นแล้วครับ slash ของผม อ๋อนั่นเป็นข้อมูลไม่ใช่ slash ไอ้นี่นะครับรถตู้นี้นะครับเห็นไหมครับไอ้ตรงจุดนี้นะครับ กดไอ้ตัว N นะครับกดตัว N เพื่อจะขึ้นรถนี่นะครับเอ้ยตัว G นะครับตัว G ตัว G เพื่อจะขึ้นรถนี้ รถนี้ไป นี่นะครับไปพวกเมืองต่างๆได้แบบทันตาครับเร็วๆนะครับผมจะไป ไอเขตอนุรักษ์ป่าไม้มาครับนี่ข้างล่างนี่ครับ นี่ครับมันก็จะวาร์ปมาไอเขตที่แม่งโคตรเถื่อนเลยนะครับผมมันจะมีไอพวกที่ชอบเล่นพิเรนนะครับ เอาเลื่อยมาตัดกันเล่นนะครับโคตรพิเรนเลยนะครับ น่าต่อยสักหมัดหนึ่งผมหยอกผมหยอกเล่นครับโอเคครับก็มาตรงนี้นะครับ สำหรับเด็กใหม่ก็มาสมัครงานตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่า slash นะครับ slash สมัครงานนะครับสมัครงานนะ สมัครงานนะครับผมโอเคนะครับมันก็จะนี่แล้วครับ โอเคครับมาตรงนี้อีกนะครับ มาตรงนี้มันก็จะมีบอกนะครับนี่มันจะมีบอกว่าพิมพ์ slash ทำงานนะครับผม นี่นะครับเราก็จะได้ทำงานนะเราก็มารับ นี่นะครับนี่มันจะมีพวกจังไรนะครับชอบเอาเรื่องมาตัดกันนะอาจมีคำหยาบหน่อยนะคลิปนี้ นี่ครับผมนี่เป็นไงครับผมตัดไม้ เขาบอกว่าเงินดีด้วยตัดไม้นะครับผมเงินดี ภาพก็สวยนะภาพสวยครับตัวเต็มไม่หลุดนะครับผม โอเคครับตัดไม้นะครับผม โอเคครับตัดไม้ นี่ครับก็ไปจุดที่มันบอกนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะมาสอน แนะนำงานดีๆนะครับสอนทำใบขับขี่นะครับผม ก็ติดตามคลิปหน้าเลยครับคลิปนี้ก็ดู ไอ้นี่ไปก่อนนะครับผม โอเคครับก็ไปตัดตรงนั้นต่อนะครับผม ก็ตัดตรงนี้ต่อนะครับ นี่ครับตัดไม้นะครับมาดูกันว่าตังค์มันจะได้กี่บาทนะครับ จะรวยไหมครับมาดูกัน โอเคครับก็มาตรงไอ้นี่ต่อนะ นี่ครับมาตรงนี้ต่อโอ้โห รวยนะครับผมประมาณ300 1,000 กว่าบาทนะครับ 1,000 กว่าบาทก็ถือว่าดีเลยครับสำหรับเด็กใหม่นะครับ โอเคครับก็ถือว่าดีเลยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปของผมนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ